ทำไมกูบินไม่ได้เหมือนคนอื่น
เขาต้องบินเขาต้องไป หาสิ
ให้กูลองเขียวแล้วมึงลองบินไปดิ
อันนี้มานี่มานี่
เย้ เย้ เออไปที่เนี่ย ไปได้ไหม
<laughs>
เฮ้ย
แล้วก็มีหายตัวหนึ่งอัน ให้มือหายตัวได้ไงแต่คือเขา
<laughs> โอ้สุกได้เนื้อสุกพร้อม
เฮ้ย
นี่ไงไม่ไอพ่นนี่แหละ จะไปไหนนี่
ไปหาวิธีไป
ทำบ้านก่อนเปล่า
ทำบ้านก่อน
อยู่ไหนกันนี่อ๋อนี่
บินมา ไกลมาก นี่ทำของไปตกก่อนนะ
<laughs> แบทแมนเลย
มันกดได้ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ยิงได้ไหมวะ
เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กปะ
เอามางง
ไปบินไปเลยเหรอ
เอ้าหายตัว
บินทีแม่งหายเลยอะเราเปิดไอ้ coordinate ยังไงวิทย์
อะไรนะ
ภาคเก่ามียัง
อาจจะ
ว่าเราอยู่ที่ไหนอะ
ยังอ๋อกด F3 ดูได้
เฮ้ยชาวบ้านเข้าไปอยู่ใน เด iron man
อ๋อ
นี่เฮ้ยโอ้บ้านขอหลังนี้เลยละกัน
เฮ้ย โอ้พิเลเจอร์สมัยก่อนนะพิเลเจอร์ซอมบี้อะ
ไม่มีพิซซ่ากิน
เอ้ยพิซซ่า เอา
หนึ่งคำหนึ่ง
ในพิซซ่า
นอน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 
มีด้วยเหรอ
คำหนึ่งไป
อันนี้ละ
ไปแม่วะ
มันมีพิษพิซซ่ามีพิษเตะมันคือวินหัว
ติดฐานะวินหัวนานมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดของแบทแมนครับอันนี้ อยู่ไปถล่มนรกเลย
แอน
แอนพร้อมแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้
โอ้ประตูนรก
<laughs>
โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึงก็จะไปนรกได้แล้ว รอแค่ไฟติด
มีกรงเล็บเลยกรงเล็บแรงไหม ของกู
ตีดิ
เข้าไหม
ตีบ่เข้าเลย
ลองกลับเป็นคนดิ
โอ้ครึ่งหลอดไม่เอาละ
แรงไหม
<laughs> ปะ
เดี๋ยวกัน
ถ้าเราจะตามหาประตู DN แล้วต้องขาย Enderman กัน
โอเค เอ้ยอยากลองยิงบีมใส่คนดำอ่ะ
<laughs>
มันจะหลบได้ไหมกูอยากรู้เฮ้ยหลบได้ ไม่ได้เฮียอะไรได้อยู่ ได้อันหนึ่งไป
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
เนี่ยตรงไปทางนั้นนะ
เอ้า
นี่อยู่ตรงนี้แน่นอนตรงนี้แน่นอนนี่ ชัวร์ ให้เจอแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ย เจอแล้วเหรอเฮ้ย
แล้ว
อยู่ไหนอะ
มึงอยู่ไหนมังกร อุ้ย Enderman เป็นร้อยเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมจุดอะไรอะทำไมจุดเกิดมันเยอะอย่าง เฮ้ย
เจ้าจัด
เอ้ยกูหลุดโลกกูหลุดโลก
เอ้า
ตีกูมันตีกูเข้า ตีเข้าไหม
จนว่าตายแล้ว
บินไล่เลยแก
<laughs>
ว้า
เอ้า
เอากูไปเอากูไป
ชนะแล้ว
เฮ้ยเอ้า
ชั่วโมง5 นาที
มันไปโลกปีกได้ไหมมันมีปีกยังเวอร์ชันนี้
อะไรปะวะอันนี้ปะวะ
เวอร์ชันนี้มีปีกยังล่ะ
iron man จะใส่ปีกเลย
เออมันจะร่อนได้ไงถ้ามันไม่มีปีก
จบแล้วพอ
เอาไข่ดีเอ็นไปด้วยดิ